Cycle แล้วครับ เป็น100 cycle ได้รับรายได้เท่าไหร่แล้วครับ 72,000แล้วนะพอไหมพี่ พอไหมฮะ เงียบเลยเนาะนะฮะลองดูครับ ถ้าเป็น9ล้านกับ6ล้านแล้วครับเป็น 1,000 cycle รับ 720,000อะครับพอไหมพี่ อุ้ยยังเหรอผมเพิ่งได้ยินเนี่ยแหละครับปกติผมไม่พูดที่อื่นเนี่ยพอ นะฮะ Success More บอกว่า1เดือนภายใน1เดือนขอจ่ายสูงสุด 1,600 รอบครับถ้าเป็น supervisor ได้รับรายได้เท่านี้ครับ พอไหมครับ 960,000
ยัง <laughs>
อ๋อเหรอฮะไม่พอนะแต่ถ้าเป็น Executive ครับ 152,000 บาทเอาละฮะทีนี้ถ้าตัดสินใจเป็น supervisor เท่ากับเราทำเงินหล่นไปเท่าไหร่ครับ 190,000 บาทเสียดายไหมพี่ เสียดายไหมฮะ
เสียดายจัง
เหนื่อยเท่ากันนะฮะ PV เท่ากันระหว่าง600กับ720 บาทเองเวลามันมากๆขึ้นมากขึ้นพวกนี้มันจะเป็นธรรมชาติอยู่แล้วปากต่อปากเวลาออกไปเขาเรียกว่า mouth of word advertising คือการตลาดแบบปากต่อปากครับมีเรื่องดีๆก็บอกต่อบอกต่อเรื่องไม่ดีก็เก็บไว้ฮะ เรื่องไม่ดีเอาข้างบ้านเอาไปเล่าอย่างเดียวฮะเรื่องดีๆเนี้ยเราเล่าไปเลยครับยิ่งเล่าเขายิ่งได้เงินเราก็มีค่าขอบคุณกลับมาเวลามี คนมาแนะนำมาอุดหนุนห้างแบบนี้มากขึ้นคุณจะมีรายได้สูงสุดถึง 1,152,000 บาทโอเคไหมฮะ
โอเค
รายได้ข้อนี้เป็นอีกหนึ่งข้อต่างหากกับอีก3ข้อนั้นนะครับไม่รวมด้วย นะฮะรายได้ที่5เป็นแบบนี้ครับรายได้ที่5เขาเรียกลิขสิทธิ์สร้างผู้นำลิขสิทธิ์สร้างผู้นำคืออะไรครับนี่เป็นมนต์เสน่ห์อีกหนึ่งหัวใจความสำเร็จครับเพราะว่าหลังจากที่เรามีทีมงาน ถ้าเราช่วยเพื่อนมีรายได้จากรายได้ข้อเมื่อสักครู่ คือรายได้อะไรครับไซเคิล เขาได้เงินกี่บาทก็ตาม ถ้าคุณตัดสินใจเป็น Executive หรือ Supervisor เอาจำนวนบาทตั้งเลยครับคูณ 10% ไปเลย ถ้าเพื่อนได้ 10,000 บาทเราได้รับรายได้สร้างผู้นำเท่าไหร่ครับ 1,000 บาท นะมาดูครับตัวอย่างเป็นแบบนี้ครับ เรามีเพื่อนที่เราแนะนำเนาะตกลงห้องนี้เรามีเพื่อนกัน2คนใช่ไหมครับ ใช่นะ ตกลงมีนะฮะใครไม่มีรีบยกมือด่วนเดี๋ยวผมจะสอนวิธีมีเพื่อนให้นะฮะ วันนี้ฮะคนที่เราแนะนำถ้าเขามีรายได้จากรายได้ข้อที่4 9,000 6,000 บาทมียอดซื้อเกิดขึ้นมาฮะ 9,000 6,000 บาทเขาได้รับรายได้ข้อ4ไป720 บาท 10% ครับก็เท่าไหร่ครับ72 บาท เอาบาทตั้งเลยนะฮะถ้าเป็นที่อื่นเอาคะแนนตั้งครับ ที่นี่ถ้าเพื่อนได้รายได้ 100,000 บาทครับคุณจะมีรายได้ไปเท่าไหร่ครับ 10,000 บาทนะฮะแล้วตกลงคุณมีเพื่อนคนเดียวไหม คุณยังไงก็มีเพื่อนเกิน1คนอยู่แล้วจริงไหมครับมี10คนก็เท่าไหร่แล้วครับถ้าเพื่อนมีรายได้100,000ก็10คนคุณก็ได้อีก100,000ต่างหาก หัวใจของสำเร็จอยู่ที่รายได้ปั้นดาวกับข้อนี้รายได้ข้อที่4คือโบนัสทีมเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่มันมาโดยธรรมชาติอยู่แล้ว นะฮะวันนี้ฮะเรามาดูครับ matching จะเพิ่มขึ้นตามตำแหน่งที่สูงขึ้นโดยจ่ายให้สูงสุดก็คือชั้นลูก 20% ครับ ชั้นหลาน 20% และชั้นเหลนอีก 10% พอแล้วพี่3ชั้น 50% เต็มที่แล้วพอยังไงฮะบางคนบอกเอ้ยเหมือนบริษัทไม่เหมือนบริษัทอื่นที่อื่นให้กี่ชั้นฮะบางที่15ชั้นผมก็เห็นบริษัทบอก30ชั้นลึกคิดไปทำไมวะ30ชั้นลึกเรามาดูฮะพวกนี้เขาจะเกลี่ยฮะเป็นหลักหน่วยเปอร์เซ็นต์บวกกันแล้วของเรา3ชั้นฮะ เขาบวกกัน30ชั้นยังไม่ถึงของเราเลยครับ มาดูการคิดรายได้แบบนี้ครับฮะถ้าเรามีลูก4คนมีเพื่อน4คนไหนใครมีเพื่อนเกิน4คนครับ ถ้าเพื่อนได้เต็มแม็กฮะคูณ 20% ก็เท่าไหร่แล้วครับ ถ้าเพื่อนได้ 1,152,000 บาทคูณ 20% ก็ได้รายได้จากรายได้ matching ตรงนี้ข้อที่5 234,000 บาทต่อ1คนคูณ4คนเข้าไปเท่าไหร่แล้วครับ 921,000 แล้ว4คนเองนะครับอีกต่างหาก อีกต่างหากแล้วเพื่อนเราคิดว่ามีเพื่อนเกิน4คนไหมครับ เพื่อนเราก็ไปแนะนำอีกคนละ4คนก็เท่ากับมีชั้นหลานอีก16คนชั้นหลานได้รายได้จาก cycle bonus 1,152,000 บาท ถ้าเราอยู่ตำแหน่งนั้น เอาไปอีก 234,000 ต่อ1คน คูณ16คนเข้าไป ได้รับรายได้อีก 3.6 ล้านครับผมเอากลมๆเลยนะผมขาดไม่ไหวฮะไอ้เศษๆตรงนี้นะฮะแต่ก็เป็นเงินนะฮะ16คนนี่อีก 3.6 ล้านครับ อ่ะชั้นเหลนอีกแล้วครับ เหลนจะเยอะขึ้นไหมฮะ เพราะเหลน16คนก็มามีเพื่อนอีก4คนที่แนะนำ16คูณ4ก็กี่คนแล้วครับ64คนคูณ 10% เข้าไปฮะจากรายได้ 115,200 บาทจากชั้นเหลนที่เราได้เต็มแม็ก 1,152,000 บาท คูณ 10% เข้าไปกับ64คนอีก 7.3 ล้าน พอหรือยังพี่ รวมกันแล้ว 11,980,000 เศษ800 บาทครับ ฟังแล้วงงเลยใช่ไหมฮะ มึนตัวเลขไปเลยฮะแน่นอนครับวันนี้วันศุกร์ผมไม่เคยเห็นใครฟังวันแรกแล้วเข้าใจแต่แรก อยากจะเข้าใจแต่แรกติดต่อผู้แนะนำครับจริงๆการอยากจะดูผลตอบแทนแบบนี้ใช้เวลา45นาทีครับเพราะบางครั้งบางคราวเรามีข้อสงสัยที่อยากจะทราบจริงไหมครับ วันนี้ผมเปิดให้ดูคร่าวๆผมคิดตัวเลขเห็นคร่าวๆว่านี่คือความเป็นไปได้นี่คือสิ่งที่ผมเห็นและผมตัดสินใจว่า300ทำไมจะทำไม่ได้ นะ300ทำไมจะทำไม่ได้ครับนะฮะเพราะอะไรครับ เพราะสิ่งที่ผมเห็นถ้าเป็นที่อื่นเขาบอกว่าต้องเป็นยัน diamond นู่นเนี่ยยังเป็นตำแหน่งสูงๆครับถึงจะได้รายได้เป็น max ขนาดนั้น ที่เนี่ยอยู่ที่แค่นี้เองครับ ชั้นลูก 20%ชั้นหลาน 20%ชั้นเหลน 10%มันไม่ต้องสูงเลยอะเริ่มแค่ตรงเนี้ยผมเห็นปุ๊บเอาละ ถ้าอย่างนั้นพอยิ่งสูงไปมันก็เท่ากันหมดแล้ว ผมเห็นปุ๊บนี่คือความเป็นไปได้ ถ้าเป็นที่อื่นเหรอต้องเป็นอะไรฮะ มงกุฎอะไรสารพัดอะเต็มไปหมดนะฮะ มงกุฎอะไรสารพัดแล้วถึงจะได้เต็ม max ที่นี่แค่นี้ก็เต็ม max แล้ว แล้วมี volume ซื้อเท่าไหร่ครับ100,000คะแนนกับ150,000คะแนน นั่นคือ100รอบ ผมเห็นปุ๊บนี่คือความเป็นไปได้ แล้วสิ่งที่ผมชอบคืออะไรไหมครับ ไม่ว่าจะตำแหน่งสูงแค่ไหนรายได้เป็นล้านแค่ไหนที่นี่ถ้าไม่คิดเที่ยวรักษาผลประโยชน์ 1,000 บาทครับ เจ๋งพอไหมพี่ เจ๋งพอไหมฮะ ยุติธรรมไหมครับ
ยุติธรรม